สวัสดีค่ะ ปุ๊บปั๊บฝ่ายขายประจำโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 สำหรับโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 ของเรา เป็นโครงการทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น และที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าสะดวกสบายกับการเดินทางเข้าออกกับเส้นทางของถนนพระราม 2 โครงการ MEWS เทียนทะเล 15 เป็นโครงการในเครือของบริษัท Chanuntorn Development Group จำกัด การเดินทางมายังโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 สามารถใช้เส้นทางของถนนพระราม 2 เข้ามายังถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ ตรงมานะคะก็จะเจอกับซอยเทียนทะเล 15 เข้ามาจากหน้าปากซอยค่ะเพียงแค่ 400 เมตร คุณก็จะเจอกับโครงการของเรากับโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะเป็นทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น และก็มาพร้อมกับระบบของความปลอดภัยอย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัย และก็กล้องวงจรปิดอย่าง CCTV ที่สามารถดูแลทุกท่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และการเดินทางเข้าออกภายในโครงการของเราจะใช้ระบบ Easy Pass ซึ่งสามารถเข้าออกได้ถึง 2 ช่องทางนั่นเองค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของโครงการของเรานะคะ นอกจากจะตั้งอยู่บนถนนพระราม 2 อย่างบางขุนเทียนชายทะเลแล้ว ยังมาพร้อมกับสถานที่ และก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 2 โรงพยาบาล โรงเรียน ร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่ทุกท่านจะพบกับความสะดวกสบายมากมายณโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 ค่ะ
ในส่วนของโครงการของเรามีคลับเฮาส์ที่มาพร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ห้องฟิตเนส และ co-working space
สำหรับแบบบ้านหน้ากว้าง 7.5 เมตรนะคะ และก็มีพื้นที่ใช้สอยค่ะถึง 222 ตารางเมตร มีความลึกของบ้านค่ะอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ และก็มีที่ดินค่ะอยู่ที่ 25.3 ตารางวา นอกจากนั้นแล้วค่ะในส่วนของพื้นที่ใช้สอยอย่างที่บอกกันไป 222 ตารางเมตรนะคะ สามารถแบ่งเป็นห้องนอนได้ถึง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันในบ้านนะคะ ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรในบ้านและก็พื้นที่ใช้สอยต่างๆ มีตรงไหนบ้างค่ะ สำหรับในส่วนของพื้นที่ชั้น 1 นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถแบ่งค่ะได้เป็นถึง 2 โซนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราสามารถจัดทำเป็นมุมของห้องรับแขกทางด้านนี้ และก็เชื่อมต่อค่ะไปยังห้องรับประทานอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านไหนที่อยากได้มุมของครอบครัว และก็ยังมีความเป็น private ค่ะสำหรับมุมของห้องรับแขกด้วย และคุณค่ะสามารถใช้ครัวด้านหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถต่อเติมเป็นครัวได้ด้วย หรือใครอยากจะต่อเติมนะคะเป็นเหมือนแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ ก็สามารถต่อเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่แบบบ้านตัวอย่างตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นพื้นที่พิเศษค่ะ ที่มีความลึกอยู่ที่ 4 เมตร นอกจากนั้นแล้วพื้นที่ชั้น 1 นะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ที่สามารถใช้บริการสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่บ้านของเรานั่นเองค่ะ หรือจะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกได้นั่นเองค่ะ สำหรับพื้นที่ชั้น 2 ของโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 ทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ พื้นที่ชั้น 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเตียง king size หรือว่าจะเป็นเตียงนะคะขนาด double king size ก็ยังสามารถวางไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และนอกจากนั้นแล้วห้องนอนขนาดใหญ่พิเศษตรงนี้คุณก็สามารถค่ะสร้างเสริมนะคะ เติมแต่งค่ะกับการออกแบบ walk-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวส่วนตัวของคุณได้เลยได้ว่าคุณผู้หญิงท่านไหนที่อยากจะมีห้องแต่งตัวเป็นของตัวเอง ห้องนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับห้องนอนขนาดใหญ่พิเศษค่ะ ห้องนี้ก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่เราค่ะออกแบบมาแบ่งกั้นห้องค่ะด้วยกระจก temper แบ่งได้ถึง 2 โซน นั่นก็คือโซนเปียกและก็โซนแห้งนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วพื้นที่ของห้องน้ำสามารถเพิ่มเติมค่ะใช้สอยกับพื้นที่ของระเบียงห้องน้ำได้ด้วย และนอกจากนั้นแล้วค่ะ ยังมีอีกหนึ่งห้องนั่นเองนะคะ นั่นก็คือห้องอเนกประสงค์ สามารถออกแบบค่ะ ให้เป็นห้องอเนกประสงค์ หรือว่าห้องทำงานของคุณได้ณห้องนี้นั่นเองค่ะ สำหรับพื้นที่ใช้สอยชั้น 3 ค่ะ ณ ทาวน์โฮม 3 ชั้น โครงการ MEWS เทียนทะเล 15 พื้นที่ชั้น 3 ตรงนี้นะคะ มีห้องนอนถึง 2 ห้องนอน และก็ทั้งห้องนอนทุกห้องค่ะ จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว ดังนั้นเท่ากับพื้นที่ชั้น 3 ตรงนี้มี 2 ห้องนอน และก็ 2 ห้องน้ำค่ะสำหรับโซนของห้องนอนห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนค่ะที่สามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย นอกจากนั้นแล้วยังมีในส่วนของพื้นที่ใช้สอยอย่างมุมของ Walk-in Closet หรือว่าโซนของห้องแต่งตัว และมีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอนแบบนี้นะคะ ซึ่งห้องน้ำสำหรับโครงการของเราใช้กระจก temper กั้นแบ่งระหว่างโซนเปียกและโซนแห้ง และก็ยังสามารถเปิดเข้าไปนะคะ ในห้องน้ำของเรานี้จะมีระเบียงค่ะ ที่ยื่นออกไปเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม เหมือนกับห้องน้ำที่ชั้น 2 นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำอยู่ในตัวเช่นเดียวกันค่ะสำหรับอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ที่เป็นห้องนอนมีห้องน้ำอยู่ในตัวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับโครงการ MEWS เทียนทะเล 15 ห้องน้ำก็จะอยู่ในห้องนอนแบบนี้ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ในส่วนของห้องน้ำเราก็มีกระจก temper กั้นโซนเปียกและก็โซนแห้งเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วใครที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงออกแบบห้องนี้นะคะ ให้เป็นห้องอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นห้องทำงาน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ ออกแบบได้เลยตามดีไซน์ที่คุณต้องการนะคะ อย่างที่บอกกันเลยค่ะ ช่วงนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษค่ะ กับราคาเริ่มต้นที่ 3.75 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ตัวบ้านแบบนี้เรามาพร้อมกับระบบการรักษาความปลอดภัยแบบ motion สามารถดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับคุณที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ สนใจแบบนี้แล้วสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายทุกท่าน โทรมาหาเราได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061 415 1414 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปชมโครงการในเว็บไซต์กับ www.chananthorn.com ค่ะ